ท่านผู้ชมฮะสิ่งหนึ่งที่เราต้องพูดถึงกันหลายครั้ง
ค่ะ
แล้วก็อาจน่าจะเป็นประเพณีแหละว่า Jubilee Diamond เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เขาบอกว่าโอเคละมนุษย์เงินเดือนอย่างเราหรือคนที่อยู่เกษียณอย่างเราโควิดที่ผ่านมาสอนให้เรารู้อะไรฮะ
อืม อืม ค่ะ อืม
เพชรตีละขึ้นราคาสูงมาก
ใช
ใช่่ใช
เพชรราคาดีดขึ้นสูงมาก
่
ค่ะ
บางคนบอกว่าส่งมาขอบคุณไม่ทำให้ซ้ำไปว่าตอนนั้นที่บอกให้ไปซื้อเพชรเซลล์อะ
อืม
ราคาขึ้นแต่เพชรไม่ใช่เราไปซื้อโรงรับจำนำหรือเรื่องมันจะขึ้นนะ
ใช่ อืม
มันจะต้องมีใบ cer ด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ถูกต้องค่ะ
มันจะต้องมีรับการการันตีด้วยวันนี้ขอต้อนรับตำนานร้านเพชรของประเทศไทย
ค่ะ
คุณอัญรัตน์พรประกิตครับประธานเจ้าหน้าที่บริษัท
คุณอันสวัสดี
สวัสดี
ยูบิลี่
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
เรามาเจอกันอย่างนี้ปีละ2 ครั้งเนาะ
ปีละสองครั้ง
ปีละสองครั้งเท่านั้นค่ะ
ฮะ
ทุก6 เดือน
ใช่ค่ะ
อย่างที่บอกเมื่อปีที่แล้ววันนี้นะฮะ
ค่ะ
คนไทยรู้จักกับยูบิลี่มาครบ94 ปีแล้ว
ใช
อืม่ใช่
สาขาทั้งหมดกี่สาขาแล้วตอนนี้
ปัจจุบันตอนนี้มี131สาขาแล้วก็ปีที่แล้วเนี่ยอันมีการ renovate สาขาไปมากกว่า10กว่าสาขาคือจากเดิมสมมติบางช็อปเนี่ยเป็นรูปแบบของในพื้นที่เป็นรูปแบบของเคาน์เตอร์
อืม
อืม
ก็เปลี่ยนเป็นช็อปใหญ่เลย
อื
แล้วก็
ม
อ๋อ
ล่าสุดต้นปีเพิ่งเปิดไปที่เอ็มโพเรียม
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้
อืม
เอาจริงนะ บางคนจะคิดว่าเพชรเป็นของไกลตัว
อ่าใช่
มันแบบโอ้เงินอย่างเราไม่มันไม่พอเก็บเพชรหรอกถ้ามโนหนูหยุดกินเหล้าสักเดือนหนึ่ง หนูหยุดกินเหล้าสักเดือนครึ่งถึง2
อุ้ยมโนมีเพชร
เดือน หนูสามารถเอาเงินไปซื้อเพชรให้แม่ได้
ใช่ใช่
ถูกต้องป่ะ
จริงจริง
หนูฟังจริงแล้วไอ้เพชรเหล่านั้นมันก็จะสร้างมูลค่าของมันมา
ใช่
อืม
นับตั้งแต่ปีที่แล้วต้องถามก่อนว่าตอนนี้ราคาเพชรกระโดดไปแค่ไหนแล้วฮะ
ค่ะ โอ้โหจริงๆต้องบอกว่าปีโควิดเนี่ยเป็นปีที่เราอยู่กันด้วยความกังวลและตอนนี้เองเนี่ยการลงทุนในสินทรัพย์หลายๆอย่างเราก็กังวลใช่ไหมคะเราเห็นเรื่องของราคาหุ้นหรืออะไรทิศทางเนี่ย
หุ้นมันตกอ่ะ
อืมหุ้นตกอืม
ใช่แต่ราคาเพชรเนี่ยเติบโตขึ้นตอนปีโควิดปีเดียวเติบโตขึ้น 27.4% ปีเดียวจากต้นปี 27.4%
เท่าไหร่นะ ปีเดียวคือ
แค่
เยอะนะ
เอาง่าย
ปีเดียวเองอ่ะ
เยอะเยอะ
ใช่ค่ะ
100 บาทมันโตขึ้น27 28 บาท
อืม ยี่
ใช่ใช่ค่ะ100
อืม
บาทเป็น128 บาทแล้วก็ตอนนี้เองเนี่ยเริ่มกลับมาเปิดแล้วแล้วก็ราคาเพชรเนี่ยพุ่งสูงขึ้นอีกแล้วค่ะ
อืม
ขึ้นอีกเหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ลงเหรอ
ไม่ลงค่ะคือ
ปรากฏยิ่งไปกันไกลขึ้น
ใช่แล้วก็กลายเป็นสินทรัพย์หนึ่งที่คนเนี่ยนิยมเก็บเพื่อการที่มูลค่าเพิ่มด้วย
อืม
ตอนนี้คืออะไรก็ตามที่ตอนนี้มันอยู่บนความไม่แน่นอนเนี่ยแต่สิ่งหนึ่งที่แสดงให้เห็นเลยคือเพชรเนี่ยแน่นอนที่สุด เพราะว่าราคาเนี่ยมันเติบโตขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ยังมีสินทรัพย์อยู่ด้วย
ต้องถามอย่างนี้
อืม
อืม
เพชรของพี่ของคุณอันเนี่ยส่วนใหญ่มาจากประเทศเบลเยียม
ค่ะ ทั้งหมดค่ะ
เพ
มาจากเมืองแอนต์เวิร์ปประเทศเบลเยียม
เพราะอะไรคะ
ราะอะไรคะ
เพราะว่าเป็นศูนย์กลางการเจียระไนเพชรที่ดีที่สุดในโลก
อ๋อ
อ๋อทั้งหมดของยูบิลี่เนี่ยไม่
ค่ะ
ค่ะ
ว่าจะราคาหมื่นหรือหลักล้านคือตั้งแต่หลักหมื่นจนถึงหลักล้านเนี่ย
ใช่ ใช่ มาจากแหล่งเดียวกัน
มาจากที่เดียวกันหมดเลย
มาจากแหล่งเดียวกันหมดเลย
จากซัพพลายเออร์เดียวกัน
มันอยู่ที่เม็ดเล็กเม็ดใหญ่ความเงาเกรดอะไรอีกใช่ไหมฮะ
ค่ะ
คือเพชรเนี่ยส่วนใหญ่แล้วของ Jubilee เราใช้เพชรน้ำขาวทั้งหมดนะคะ ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่น้ำร้อยคือเพชรที่ดีที่สุด
ใช่
เรียกว่าไร้สี อย่างที่อันใส่เนี่ยนะคะ
มันใช่จริงข่าวมาก
ก็คือ D color แล้วก็ไร้สีหรือว่าเป็นน้ำ 99 คือไม่น้ำร้อยก็น้ำ 99 แล้วก็การเจียระไนเนี่ยตามมาตรฐานโลกตั้งแต่
อืม
30 สตางค์ขึ้นไปมีใบ cer แต่ที่
อ่า
Jubilee เนี่ยตั้งแต่ 19 สตางค์มีใบ cer ระดับโลกแล้ว
ต่อให้เม็ดเล็กๆก็มีใบ
อืม
ใช่มีใบ cer หมด
cer
19สตางค์อืม
ก็มีใบ cer หมดคือสิ่งที่เราอยากที่จะมอบให้กับลูกค้าค่ะ คือความมั่นใจ ไม่งั้นเราไม่สามารถเป็นแบรนด์ที่จะก้าวเข้าสู่100
อืม
ปี
อืม
อืม
เราต้องการที่จะนำเสนอเรื่องของคุณภาพ แล้วเพชรเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นสินค้าที่ทุกคนในโลกใช้เหมือนกันหมด
เออ
ไม่ใช่แค่นิยมในประเทศไทยหรือประเทศใดประเทศหนึ่ง
อืม
ดังนั้นเองเนี่ยเพชรมันมีราคากลางแล้วก็มีมาตรฐานโลก
มาตรฐาน อืม
แต่คุณจะต้องมีใบ cer
ต้องมีใบ cer
ฟังดี
แล้วต้องได้รับการยอมรับระดับโลกด้วย ไม่ใช่ว่าหลาย ๆ คนมีความเข้าใจผิดเยอะค่ะว่าเพชรเนี่ยเป็นใบ cer อะไรก็ได้ไม่ใช่นะคะ
อืม
ในมาตรฐานโลกเนี่ยมี 2 ค่าย คือค่ายอเมริกาคือ GIA
GIA
ๆ
หรือค่ายยุโรปเบลเยียมคือ HRD
อ๋อไม่ว่าจะเป็นร้านเพชรอะไรก็ต้องเขาจะใช้สองค่ายนี้
เวลาไปงานแฟร์พี่มดไปงานแฟร์
ค่าย
ของเพชรเนี่ยทั่วโลกก็จะเห็นใบ cer สองเล่มนี้ค่ะ ก็คือ GIA หรือ HRD ซึ่งพอเราพูดถึงเรื่องการลงทุน พอในอนาคตค่ะ เราอยากเปลี่ยนมือเราอยากขายออก การที่เราจะขายออกไปเนี่ยไม่ใช่จำกัดเฉพาะคนที่เรารู้จักในประเทศไทย เพราะว่าทั่วโลกใช้ใบ cer เหมือนกันหมด
ต้องการเพชร
อืม
เพราะฉะนั้นเรากำลังพูดภาษาเดียวกันว่าเพชรอันนี้เป็นเพชรน้ำร้อยนะ เพชรอันนี้เป็นน้ำ99 สะอาดเจียระไนสวยหรือไม่สวย
ซึ่งโอเคคุณเชื่อไหมฮะเพชรมาจากเบลเยียม
อืม
การฝังเพชรของเขาเนี่ยนะ
ค่ะ
เขาก็ต้อง
นี่ยกตัวอย่างอย่างนี้วิธีการฝัง
ฝังที่ นี่ อย่างเนี้ย
อืม
ยกตัวอย่างค่ะ ด้านข้างเนี่ยคือเพชรมาจากเบลเยียมกรรมวิธีการผลิตใช้โรงงานประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ อื
อ๋อเหรอ
ม
ใช่ค่ะเขาจะมีเรื่องของเทคโนโลยี
อืม
แล้วก็ความละเอียดประณีตพี่มดเราอาจจะขออนุญาตลองลูบดูค่ะ
อืม
อืม
เพชรตรงนี้แต่ละเม็ดเนียน
มันจะเนียนเนาะ
เนียน
และไม่มีเตยมาเกาะเกี่ยว
เนียน อ่
เออ
เสื้อผ้าเลย
า
เออ
เวลาที่เราสวมใส่เสื้อผ้า
อืม
อืม
เราใช้เทคโนโลยีการผลิตเนี่ยใช้โรงงานประเทศญี่ปุ่น ซึ่ง Exclusive ทำให้กับ Jubilee แบรนด์เดียว
อ
อืมื
ค่ะ
ม
และแน่นอน วันนี้ครึ่งปีแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ครึ่งป
ทำงานเหีนื่อยไหมฮะ มีของขวัญให้กับตัวเองหรือยัง
อ่ะ
เพราะไอ้การลงทุนเนี่ยช่วงนี้เป็นการลงทุนที่สุดเพราะว่า Jubilee Diamond Mid Year Grand Sale
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ลดเขาบอกว่าในงานเนี่ยเพชรกระดาษภายในงานเนี่ยลดราคาจากตลาดโลกหมายถึงตลาดโลกตั้งราคาเท่าไหร่นะลดไป 40%
โอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
้ เกือบครึ่ง
ก็ต้องบอกว่าปีนี้เราฉลองครบรอบ 94 ปีแล้วปีนี้มาในคอนเซปต์ที่ว่าเป็นจักรวาลงานเซลล์ดังนั้นเนี่ย
ค่ะ
จักรวาลงานเซลล์
ใช่จักรวาลงานเซลล์แล้วต้องบอกว่าเป็นงานเซลล์เครื่องประดับเพชรใหญ่ระดับประเทศ
อืม
เพราะว่าปีนี้อันมีเครื่องประดับเพชรในงานนะคะมากกว่า
ทั้งหมด
20,000 ชิ้น
อืม
แล้วพอเราบอกว่าเราฉลองครบรอบ 94 ปีเป็นจักรวาลงานเซลล์เนี่ย
ค่ะ
สินค้า New Collection เนี่ย ปกติเนี่ยเวลาเซลล์ต้องเซลล์คอลเลกชันเดิม
เอาของเก่า
คอลเลคชันเดิม
แต่ว่าปีนี้ค่ะ
ฮะ
อะไรที่เป็น new collection
ค่ะ
เอามาเซลล์ด้วยแต่ก็เฉพาะงานนี้เท่านั้นนะคะและ
ว้าว
4 วันนี้เท่านั้น
อืม
ค่ะ
เอาเลยเอาเชิญเลยเอาเชิญแล้วว่าวันครั้งเนี้ยงานเนี้ยจะมีอะไรบ้าง
จักรวาล
ค่ะ
สำหรับงาน Jubilee Mid Year Grand Sale สำหรับจักรวาลงานเซลล์เนี่ยปีนี้นะคะเราจัด 4 วัน วันนี้เป็นวันแรกนะคะก็
อืม
อืม
คือวันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะคะ 4 วันนี้เท่านั้นที่โรงแรม Pullman กรุงเทพจีนะคะ อยู่ถนนสีลมชั้น 38 กดลิฟต์ขึ้นไปได้เลยค่ะ
อืม
แล้วก็ในงานเนี่ยมีสินค้าเนี่ยมากกว่า 20,000 ชิ้น
ค่ะ
นะคะ
อืม
สินค้า New Collection ต้องหลายๆคนเมื่อกี้อย่างที่พี่มดบอกค่ะ ไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะต้องระดับราคาเท่าไหร่ ในงานเนี่ยเริ่มต้น
อืม
สินค้าเนี่ยแค่ 15,000 บาทเท่านั้นเอง
อันไหน 15,000 บาทได้อันไหนคะ
เริ่มต้นเริ่มต้น15,000 บาทในตู้นี้ยังพอมีแบบ
วง
อย่างยกตัวอย่างค่ะอย่าง
ด้านหน้าเนี่ยค่ะ
ยกตัวอย่างหน่อยได้ไหมคะ
ยกตัวอย่างค่ะได้ค่ะ อย่างยกตัวอย่างนะคะขอ
อืม
แหวนเล็กๆเนาะเวลามีแฟนจะได้ไปมั่นเขา
อนุญาตค่ะ แบบนี้นะคะ
<chuckles>
อย่างเช่นอย่างแหวนวงนี้ก็ได้ค่ะ
ค่ะ
แหวนวงนี้เนี่ยเป็นแหวนเพชรน้ำ99แล้วก็เพชรเนี่ยเป็นทรงสี่เหลี่ยม
อืม
Princess
นี่แบบนี้นะคะ
อืม
ซึ่งราคาปกติเนี่ยจะอยู่ที่ 38,500 บาท แล้วก็หากลดราคาพิเศษสุดๆเนี่ยจะอยู่ที่ 22,900 แต่เฉพาะ
อืม
แต่งานนี้
งานนี้เหลือแค่ 18,800 เพชรน้ำ
ว้าย
18,000
99 ใช่แล้ว
เนี่ยก็
หมายถึง
ก็เป็น
สามารถซื้อได้แล้ว
ไม่แหวนเพชรหมื่นกว่าบาทก็ได้แล้ว
ใช่
ใช่ แล้วก็ในงานค่ะ ผ่อน 0% สูงสุดถึง
อืม
6 เดือน รับเครดิตเงินคืน
อ๋อ
ดูดิ
ค่ะ
และเดี๋ยวอันจะแอบมีเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนๆแฉด้วย
ใส่ได้ด้วย
ว้
อ๋อเหรอ
ว้าย
าว
ใช่ใช่
พิเศษไปกว่า
อุ๊ย
ค่ะใช่
อ
พิเศษ
นี่มีโน
ก
มาก
หนูอยู่กินเหล้ากินเบียร์หนู
หรืออย่างเช่น
ค่ะ
ก็ได้ซื้อเล่นเนี่ย
มีเรือนไหนอีกที่แบบเริ่มต้นแบบยังอยู่ในราคาหลักหมื่น
อีมโนไปไหน
อุ้ยหลักหมื่นอย่างยกตัวอย่างค่ะเยอะค่ะ
เยอะค่ะ
เยอะค่ะ อย่างเช่นวงนี้นะคะ
เนี่ยดูดิ
ด้านหน้าจ้ะ
เดี๋ยวอันหยิบขึ้นมาเลยอย่างวงนี้นี่อันใส่ให้
ไม่เล็กนะ
อุ๊ย
ดูนะคะใส่ให้ดู
นี่หลักหมื่นเหรอคะ
ใช่
อุ๊ย
อันนี้เท่าไหร่ครับ
อุ๊ยอยากได้เลยอะ
วงนี้เนี่ยถ้าราคาพิเศษแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ 69,000 แต่ในงานแฟนๆแฉช็อปได้เลยเหลือ
อืม ว้าย
55,000
55,000เดี๋ยวดูลองใส่ที่มือฉันใหญ่หน่อยอ่ะ
อ่ะ อ่ะเธออ่ะ
เอา 50,000
คุณอันคะถ้าเกิดเราอยากจะเล็งแบบเป็นเริ่มเป็นเม็ด
55,000
เป็นเม็ด
แล้วอะคะอยากจะเริ่มสะสม
อืม
เนี่ยมันใหญ่นะ
เป็นเม็ด
ใหญ่เนี่ยสวยเลยอันเนี้ย
ใหญ่นะ
อืม
55,000
50,000
เม็ด
นี่อันนี้เริ่มเป็นอันนี้เป็นเม็ด
มีเม็ด
ดูดิ
น้ำ130 ตังค์เจรไนดีที่สุด Triple Excellence นะคะ มีใบ cer GIA
นี่
ค่ะ มีใบ cer ให้ด้วย
วง มีใบ cer ให้ด้วยค่ะ
อืม
ตั้งแต่
วงนี้เนี่ยมีราคาพิเศษในงานอยู่แค่ 5-5 ถึง 6 หมื่นเท่านั้นเอง
ว้าย
ว้าย
เป็นเม็ดอย่าง
นี่
เป็นเม็ด
และได้ใบ
เงี้ยเหรอ
ใหญ่เลย
cer เป็นเม็ดใช่ใช่
เป็นเม็ดเม็ดมีใบ cer ด้วยเนี่ยไม่ต้องถึงแสน
แต่แอบเซอร์ไพรส์เพิ่มเติมให้อีกนิดนึงค่ะสร้อยคอที่คุณดาด้าใส่
อีได้
เป็นเพชรรูปไข่น้ำร้อยที่ตอนนี้เพชรรูปไข่กำลังเป็นที่นิยมมาก
ใช่ค่ะ
แต่พิเศษค่ะในงานเนี่ยมีราคาพิเศษใช่ไหมคะแล้วเฉพาะลูกค้า5ท่านแรก
นี่เดี๋ยว
ได้แหวนเพชร
ฮะ
คือซื้อ
วงนี้ที่อันใส่อยู่ซื้อสร้อยคออัน
ซื้อ
เส้นนี
นี้
สร้อยเส้น้นี้
เพชรรูปไข่น้ำร้อยใบ cer GIA
ค่ะ
อันมีเพชรแหวนพวงนี้น้ำหนัก 1.19 กะรัต
ให้ไปเลย
ฟรี 5คนแรก5คนแรกเท่านั้น 5คนแรก
5 คนแรก
แต่ 5คนที่ไปพรุ่งนี้
เท่านั้น
หมายถึง5ลงทะเบียนก่อนคุณ add ไลน์เข้าไปก่อนแล้วกันเนาะไม่ต้องโทรมาที่เรานะครับไม่มีเพชรจะขายครับ ไม่มีปัญญาจะขายด้วยกับเพชรเพิร์ด
ต้องบอกว่าพิเศษสำหรับแฟนๆแฉเนี่ยเรามีอะไรให้บ้างนะคะ
อืม
สำหรับแฟนๆแฉเองเนี่ย
สมมุติจะแต่งงานอ่ะมีแฟนแล้วจะแต่งงาน
เออเตรียมตัว
นี่
แหวน
นี่
ที่จะซื้อแหวน
คู่
ขอแบบว่าราคาน่ารักน่ารักสมฐานะหน่อย
เอาแหวนคู่
แหวนคู่ราคาคู่หนึ่งเนี่ยได้2วง
อืม
ราคาเริ่มต้นเนี่ย 29,900
ไหน
วายได้คู่
อีมโนมึงแต่งงานได้แล้วเนี่ยสองวง 29,900
29,900 บาทได้แหวนคู่ แต่งได้เลย
ก็เหลือวงละหมื่นกว่าบาทแต่พิเศษกว่านั้น ครบรอบ 94 ปีนะคะก็ 94 ท่านแรกนะคะทุกปีอันมาเนี่ยอันจะให้ voucher เนี่ยท่านละ 10,000 แต่ปีนี้ครบรอบ 94 ปีจักรวาลงานเซลล์ให้ voucher 10,000 2 ใบ รวมมูลค่า 20,000 แปลว่ากี้ที่อันเล่าอะไรไปเดี๋ยวลดเพิ่มอีก
เพิ่มอีก
เพิ่มอีก
ถ้าช็อปถึง 79,000 จ่ายเหลือ 69,000 เลย
ฟังดีๆนะฮะท่านผู้ชมฮะหมายถึงว่า
ค่ะ
94 คนถ้าไม่ได้ไปซื้อก็อย่ารักษาสิทธิ์ให้คนอื่นเนาะ
อืม
เขาขอมอบ cash คูปองแทนเงินสดให้คุณเนี่ย
ใช่ ค่ะ
ลดเพิ่มอีก 20,000 แต่เป็นใบละหมื่น
อืม
คือออเดอร์ละหมื่น
10,000
ค่ะ
ค่ะ
แต่คุณซื้อได้2ชิ้นก็คือ
ค่ะ
อืม
20,000 เพราะฉะนั้นเราขอ Jubilee Cash Voucher เนี่ย 20,000 บาทสำหรับคนที่ดูรายการแฉอยู่นะฮะลดไปเลย 20,000 บาทอย่างเช่นเมื่อกี้เนี้ย 60,000 กว่าบาทเอ้ย 70,000 กว่า
ใช่
เนี่ย
บาท
ลดก็ลดเพิ่มไปเลย
ก็ลดไปอีกเลย
และสวยด้วยนะ
ยังไม่หมดพี่มดยังไม่หมดครบรอบ
10,000
94 ปีมาแฉทั้งทีนะคะ
ค่ะ
ถ้า 100 ท่านแรกนะคะช็อปเกิน 55,000 ได้ต่างหูมูลค่า 32,000 ฟรีไปอีก
ว้าย
แต่อันนี้ขออนุญาตจำกัดสิทธิ์
กี่
สำหรับ100 คน
100 คน
100 คน
กะกี้ได้ voucher ลดไปแล้ว
ค่ะ
ช็อปถึงแค่ 55,000 ได้ต่างหู 32,000 ไปอีก
เอาง่ายๆเดี๋ยวขอดูตรงตะหมู
อุ้ย
32,000 มาไหม
ได้ไปกันเถอะ
งง
เอาใจเย็นใจเย็นนะเดี๋ยวก่อนนะ
อาจจะมีอยู่
ค่ะ
คุณ
แถวๆ
เอามา
ฟังดีๆนะฮะ
นี้แต่
อาฟัง
อ๋อไม่ได้เอามา
คุณฟังดีๆนะครับหมายถึงว่าคุณไปซื้อสมมติอ่ะ
ค่ะ
อ๋อนี่ไง
จะซื้อแหวนเนี่ย 55,000 บาท
ค่ะ
100 คนแรกที่มาจากแฉที่ซื้อของครบ 55,000 บาท
อืม
ก็คืออาจจะซื้อแหวนคุณรับ
มีต่างหูเม็ดเดียว
ต่างหูเนี่ยฟรีมูลค่า
30,000
32,000 บาท
เฮ้ย
แต่ยังไม่หมด
อะไรอีกอะ
มาแฉทั้งที อันนี้เป็นพิเศษเป็นของขวัญพิเศษที่เตรียมมาให้กับแฟนๆแฉนะคะคือ Jubilee ครบรอบ 94 ปีนะคะ
ค่ะ
เราทำไอตัว scarf ring หรือว่าแหวนรัดผ้าพันคอ
อ๋
อ
นะคะ
อื
ม
ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของแบรนด์ของ Jubilee นะคะอันนี้เมื่อแค่แฟนแฉมียอดช็อปเท่าไหร่ก็ได้ได้เพิ่มไปเลย
หนึ่งชุด
ว้
ใช
อ
า
่
ยื
ม
พิเศษ
ดังนั้นเองเนี่ย
โอ้โหพิเศษมาก
สุดๆโอ
อันนี้คือฝังเพชรด้วย
้
อันนี้ไม่มีฝังเพชรค่ะไม่มี
เออไม่ฝังเพชร
ๆค่ะ
ฝังเพชรแต่ว่ามอบเป็นของขวัญให้กับแฟนๆแฉไปเลยดังนั้นเนี่ยมีอะไรบ้างทั้งสินค้าในงานนะคะลดสูงสุด
อืม
60% ทุกชิ้นผ่อน 0% สูงสุด 6 เดือน
อืม
ลูกค้า 94 ท่านแรกค่ะ ได้รับ voucher รวมมูลค่า 20,000 ช็อปถึง
อืม
55,000 ได้ต่างหูเม็ดเดี่ยวมูลค่า
30,000
32,000 ช็อปกี่บาทก็ได้
ค่ะ
ได้ scarf ring แบบนี้เหมือนที่คุณเอมี่ใส่
ได้ผ้าพันคอ
ไหลต่อมาก
หลายต่อมาก
ได้เยอะ
ปีนี้
ได้เยอะ
บอกว่าเป็นจักรวาลงานเซลล์
ค่ะ
แล้วก็สินค้าใหม่มาลดในงานให้ก่อนเลย
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
เขาที่สำคัญเนี่ยไอ้ของ clearance sale อ่ะมีไหมมีของ clearance แต่เขาบอกของ clearance เนี่ยราคาจะถูกสุดๆเลย
เริ่มต้นหมื่นกว่าบาทเท่านั้น
หมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาท
อืม
ซื้อแหวนเพชรหมื่นกว่าบาทอ่ะ
คือ
ใช
ใคร
่
จะแต่งงานเนี่ย งานนี้ต้องไม่พลาดจริงๆ เพราะว่า New Collection เนี่ย อันปกติเนี่ยNew Collection เขาจะ launch กันก่อนแล้วไม่เซลล์แต่พอครบรอบ 94 ปีเป็นจักรวาลงานเซลล์เอามาในงานนี้ให้โชว์ก่อนเลย
ครับ
ค่ะ
แน่นอนที่สำคัญเนี่ยเด็ดตรงไหนรู้ไหม
อืม
ทุกยอดซื้อถ้าช็อปร่วมกับของสมนาคุณเนี่ยคุณสามารถผ่อนชำระนานสูงสุดดอกเบี้ย 0% นะ
อืม
ดอกเบี้ย 0% นะ 4 เดือน
อืม
เราก็ยังมี
อืม
cashback เครดิตเงินคืน
ใช่
แบบไม่จำกัดเลยฮะเฉพาะงานนี้
ค่ะ
แลกคะแนนบัตรเครดิตเอามาเป็นส่วนลดได้อีก
ในงานนี้ค่ะ พันธมิตรบัตรเครดิตของเราบัตรเครดิตชั้นนำทั้งหมดนะคะ สามารถแลกคะแนนเนี่ย แล้วลดเพิ่มสูงสุดอีก
โ
โอ้โ
20% ถ้ามี
ห
ห
คะแนนบัตรเครดิต
เหมือนไม่เสียตังค์เลยเอาได้
คุณฟังดีๆนะเอาอย่างนี้ขอให้สงวนสิทธิ์สำหรับคนที่ไปซื้อก่อน
ค่ะ
เฉพาะคนที่แต่งงาน 94 คนแรก
อืม
94 คนแรก
เอา voucher
เอา voucher ไปก่อน
ค่ะ
20,000 บาท
ให้ไปเลย
ใช่
คุณซื้อ 60,000
20,000
ใช่
มันก็ไปลดเพิ่มอีกถูกต้องไหม
ใช่
ใช่
หนูมีผัวไหม
จะแต่งงานแล้วนะ
หนูจะแต่งงานเนาะ
อ๋อ
ฮอร์โมนกินก่อนก่อนแต่งก่อนซื้อไป
<laughs>
นะเนี่ยก็ไปซื้ออย่างแหวนเพชรเมื่อกี้แหวนคู่
อืม
อ่ะแหวนสมมติเราเอาอันใหญ่หน่อยก็ 60,000 60,000แล้วเราได้ลดไปอีกมันก็จะได้ลดอีก
ใช่
อืม
10,000 คุณมีคะแนนบัตรเครดิตคุณก็แบบคะแนนแบบ burn
on top ไปอีก
เบิร์น
ออกมา burn
อืม
ลดอีก 20 สูงใช่
คะแนนออกมาลด 20% หลังจากนั้นปุ๊บเงินเดือนเราไม่พอผ่อนเอา
ผ่อนได้
ผ่อนได้
0% 4 เดือน
รับเครดิตเงินคืนอีก
ผ่อนเอา ถูกรับเครดิตเงินคืนเพราะฉะนั้นเราขอสงวนสิทธิ์นะฮะคุณ
ค่ะ
add ไลน์เข้าไปตามที่เราขึ้นอยู่ตรงนั้นนะฮะ
ค่ะอืม
นะพี่มองไม่เห็นลูกนะ
ค่ะ
add ไลน์ไปที่
คะ
Jubilee Diamond ได้เลยค่ะ แล้วก็พิมพ์ชื่อนามสกุล เบอร์ติดต่อกลับ และพิมพ์คำว่าแฉค่ะ
อ่า
เดี๋ยวทีมทำงานของอันเนี่ย ก็จะเตรียมในการสงวนสิทธิ์ให้ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมสแกน QR code ได้เลยตอนนี้ถ้าสนใจนะคะถ่ายรูปตรงนี้ไว้ก่อนแล้วก็สแกน
อย่างที่สอง
QR code ตรงมุมจอได้เลย
อืม
อย่างที่
อืม
นะคะ
สอง
ค่ะ
ถ้าสมมติซื้อแหวนถูกต้องไหมคะแหวนอันไหนนะที่จะแถมเข็มกลัดใช่ไหม5 คน
อันนี้ซื้อสร้อยค
นี่สร้อยคออัน
อ๋อซื้อสร้อย
อ
นี้
คอ
ซื้อสร้อย
ซื้อสร้อย
สร้อย
คอ
คอรูป
คอแบบนี้
คุณเห็นไหม
ไข่
ซื้อ
แถมแหวนวงนี้ไป
ที่หนูคอด้า
สร้อยคอเนี้ย
เลย
เนี่ย
ค่ะ
สร้อยคออันนี้
สำหรับ5 คนอันนี้ไม่ได้แจกหมดนะ
ค่ะ
ห้าท่าน
คน
ขออนุญาตห้าท่าน
5 คนนะฮะ
ห้าท่าน
แหวน
5
สร้อยคอแบบนี้
เพชรสร้อยคอรูปไข่
คนปุ๊บ
อืม
ซื้อสร้อยคอนี้ปุ๊บ
ค่ะ
ค่ะ
แถมแหวนเพชรนี่
อันนี้เลย
นี่ที่อันใส่อยู่
1.9
นะคะ
ทุก
กะรัต
1.9 1.19 ใช่ค่ะ
ชิ้นมีใบ cer หมด
เพชรมีใบ cer ระดับโลกทุกเม็ดค่ะ
ครับ
อืม
อีกครั้งนะฮะ
ใช่
Jubilee Diamond Mid Year Grand Sale 2003 จัดขึ้นที่โรงแรมพูแมนกรุงเทพ
ค่ะ
ถนนสีลม
ตรงถนนสีลม
ชั้น 38 ค่ะ
ครับนะฮะ
อืม
คุณไลน์ add เข้าไปอ่ะเดี๋ยวกลับมาดูว่าไฮไลท์ของปีนี้มีอะไร
ค่ะ
ท่านผู้ชมฮะแน่นอนว่าวันนี้
ค่ะ
เราเอา voucher อย่างนี้
แบบนี้เลย
94 คน
ค่ะ
มโน อ่ะหนูจะแต่งงานมีเมียแล้วอ่ะ
โอ้ ย มโนจะมีเมียเหรอ
เอามีผัวเอาลืมไป อ่ะหนูจะเอาไปซื้อนะ
อ่า
ฉันแจกเงินให้ทีมงานคนละหมื่นเนี่ย
โอ
ไปซื้อ้เพชรนะให้ทีมงานอย่าไปเอาเบียดเบียนของคนอื่นหมายถึงว่าวันนี้ท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
ถ้าได้ voucher เนี้ยคุณไปซื้อแหวน60,000
ลดเลย
ลดเลย
ค่ะ
ลดไปอีก 10,000เลย
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วคุณจะมีบัตรเครดิตอะไรก็แล้วแต่ร่วมกันไปก็จะมีอีก
ผ่อน 0%
ใช่ค่ะลดเพิ่มอีก
ค่ะ เพราะฉะนั้นอีกครั้งนะฮะสินค้าลดพิเศษทุกชิ้นเนี่ย 60% Exclusive Promotion Deal D4 วันนี้เท่านั้นนะฮะเริ่มต้นวันนี้10,000
ค่ะ
กว่าบาทคุณก็สามารถซื้อได้แล้ว และก็ลูกค้าที่มาจากแฉ
ใช่
94 ท่านแรกเพราะ 94 ปี
ค่ะ
Jubilee
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะครับเราเตรียมไว้อย่างนี้ให้คุณคือ Jubilee Cash Voucher เนี่ยมูลค่า 20,000 บาทต่อคนนะฮะ
add ไลน์ทักเข้ามาเลย
เฉพาะ add ไลน์ตามที่ขึ้นมาอยู่นี่เลย
ใช่ค่ะ add ไลน์ที่ Jubilee Diamond นะคะ พิมพ์ชื่อนามสกุลเบอร์โทรติดต่อและพิมพ์คำว่าแฉค่ะ เดี๋ยวทีมงานอันจะติดต่อกลับไปนะคะ เพื่อที่จะสงวนสิทธิ์สำหรับ 94 ท่านแรกจริงๆ เพราะว่าสินค้าเนี่ยเราลดราคาสูงสุดแล้วเนี่ย 60% แต่ถ้ามี
ค่ะ
voucher ลดเพิ่มได้อีก มีคะแนนบัตรเครดิตลดเพิ่มสูงสุดอีก
ได้อีก
20% ผ่อน 0% นานสูงสุดปีนี้เป็นปีแรกเลยนะคะ ได้สูงสุดถึง 6 เดือน
6 เดือนนะคะ
รับเครดิตเงินคืน
ค่ะ
แล้วก็ช็อป ถึง 55,000 ได้ต่างหูเพชรฟรีมูลค่า
อืม
32,000 และพิเศษสำหรับแฟนๆแฉมีนี่
นี่
นี่สวย
ค่ะมีนาง
ค่ะ
มาก
แบบที่สวย
เนี่ยเอมมี่ใส่สวยมาก
นะคะนี่มี scarf ring แหวนรัดผ้าพันคอให้ด้วย
นี่ คุณฟังดีๆนะ คนที่ช็อปครบ
ค่ะ
55,000 บาทที่มาจากแชร์ไม่ใช่ทุกคนนะ
อืม
เฉพาะเอา100 คนแล้วกัน
ใช่100 คนค่ะ
100 คนที่
100 คน
ค่ะ
ซื้อครบ 55,000 บาทคือแหวนวงเนี่ยคุณได้ต่างหูเพชรฟรีมูลค่า
32,000
32,000 บาท
อืม
ใช้ voucher รวมได้ไหม
หลังจากหัก voucher ไปแล้วนะคะก็คือแปลว่าลดแล้วยังได้ต่าง
อ๋อหลังจากหอย voucher ไปแล้ว
แล้วได้ต่างหู
หูอีก
ได้ต่างหูฟรีๆอีกเพราะฉะนั้นคุณ
อีกโอ้โห
add ไลน์เข้าไปนะฮะที่
ค่ะ
Jubilee Diamond มี at นำหน้าเนาะหรือสแกน
ค่ะ
QR Code หรือ 026251111
ค่ะ
เห็นบอกครั้งนี้เราจะร่วมทำบุญด้วย
ใช่ค่ะ ปีนี้ Jubilee ครบรอบ 94 ปีนะคะ เราก็อยากที่จะร่วมกับลูกค้าของ Jubilee แล้วก็แฟนๆของแฉนะคะ ทุกๆยอดการใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในงานนะคะ รายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยเราจะสมทบทุนในการที่จะสร้างศูนย์วิทยาการเวชศาสตร์ ผู้สูงอายุของศิริราชมูลนิธิ
อ
อยากืที่จะทำบุญร่วมกันคือ
ม
Jubilee เราก็อยากทำบุญร่วมกับลูกค้าของเรา ต้องบอกว่าเราเห็นความสำคัญของผู้ใหญ่ และเราก็อยากให้สังคมนี้เติบโตได้อย่างดีไปด้วยกัน ดังนั้นเนี่ยการที่ Jubilee สามารถเติบโตแล้วก็เดินทางมาถึง 94 ปีได้อันว่าเราเกิดจากการที่เราได้ แรงกำลังใจจากลูกค้าเราก็เลยอยากที่จะร่วมทำบุญ แล้วก็สมทบทุนให้กับศิริราชมูลนิธิด้วยค่ะในปีนี้
เอาละฝากเชิญชวนอีกสักครั้งนึงครับสำหรับงานนี้
ค่ะ ก็เรียนเชิญทุกท่านนะคะ ปีนี้นะคะกับจักรวาลงานเซลล์ค่ะ Jubilee Mid Year Grand Sale 2023 นะคะ ลดสูงสุดถึง 60% นะคะ เรียนเชิญทุกท่านนะคะ มีแค่ 4 วันเท่านั้น ซึ่งวันนี้เป็นวันแรกดังนั้นเหลืออีก 3 วันนะคะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ค่ะ ที่โรงแรมพูลแมนกรุงเทพจีถนนสีลมชั้น 38 10 โมงประตูเปิดนะคะ แล้วก็ปิด 2 ทุ่มนะคะ ต้องบอกว่าคุ้มสุดๆนะคะ 94 ท่านแรกรับ voucher 100 ท่านแรกช็อปถึงแค่ 55,000 ได้รับต่างหู 32,000 แล้วก็สำหรับแฟนๆแฉค่ะ ก็มี scarf ring นะคะ เซตแบบนี้นะคะ มอบให้ด้วย แล้วก็ปีนี้ร่วมกันทำบุญเป็นพิเศษด้วยนะคะกับศิริราชมูลนิธินะคะ เราได้เพชรสวยเติมประกายให้ชีวิตแล้วนะคะ เราก็ได้ร่วมกันทำบุญด้วยค่ะ ขอเรียนเชิญทุกๆคนค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากๆนะฮะแล้วก็ขอแสดงความยินดี
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะขอบพระคุณค่ะ
กับความผูกพัน 94 ปียูบิลี่
ใช่
กับคนไทยทั้งประเทศ
ค่ะ
ถือว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งนะฮะที่น่าผลักดันมากๆเลยนะวันนี้ เอาละพรุ่งนี้ใครไปช็อปเพชรเอาให้ถูกสุดนะ
จริง
บวกลบคูณหารไป
พรุ่งนี้ไปเลยนะ
ดีลดีมาก
เพราะมันเป็นการลงทุนอย่างหนึ่งเม็ดเล็กๆ
ใช่ดีมาก ค่ะ
ใช่
เราก็ถือว่าลงทุนได้
ใช่
เพชรเนี่ยต้องบอกว่าตั้งแต่เม็ดเล็กจนถึงเม็ดใหญ่เนี่ยถือว่าเป็นการลงทุนทั้งหมดค่ะ แล้วหลายๆคนเม็ดเล็กบางเม็ดแอบบอกค่ะ เปอร์เซ็นต์ในการเติบโตเนี่ยมากกว่าเม็ดใหญ่ด้วยใช
อ๋อเหรอ
่
อ่ะโอเคนะฮะพรุ่งนี้ไปกันก่อนนะครับสวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ